ได้เลยครับ นี่คือบทความภาษาไทยความยาวประมาณ 800 คำอธิบายเกี่ยวกับ 2025 Shelby Cobra 427 Shelby Cobra 427 ปี 2025 การคืนชีพของตำนานแห่งความแอราจะพูดถึงรถยนต์สปอร์ตในตำนานที่ยังคงได้รับความนิยมและความเคารพจากคนรักรถทั่วโลก หนึ่งในชื่อที่ขาดไม่ได้คือ Shelby Cobra 427 รถสปอร์ตเครื่องยนต์ใหญ่จากอเมริกา ที่รวมความดิบดูดและเร้าใจไว้ในคันเดียวปี 2025 คือปีแห่งการหวนกลับมาของรถในตำนานนี้ ด้วยเวอร์ชั่นใหม่ที่ทั้งทรงพลัง ทันสมัยและยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์แบบดั้งเดิมต้นกำเนิดของตำนาน Shelby Cobra ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ 1960 โดยแคโรล เชลบี้อดีตนักแข่งรถชาวอเมริกันผู้มีความฝันอยากสร้างรถสปอร์ตที่สามารถเอาชนะรถยุโรปได้ เขานำรถสปอร์ตน้ำหนักเบา ACS จากอังกฤษมาดัดแปลงใส่เครื่องยนต์ V8 จากฟอร์ดและกลายมาเป็น Shelby Cobra ที่ทั้งเบาและแรง ในปี 1965 เขาได้เปิดตัว Cobra 427 ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาด 7.0 ลิตร หรือ 427 cubic inch นั่นคือที่มาของชื่อรุ่น 427 ซึ่งกลายเป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของ Cobra และเป็นที่ต้องการในหมู่นักสะสมทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันการกลับมาในปี 2025 นปี 2025 Shelby อเมริกันได้เปิดตัว Cobra 427 รุ่นใหม่เพื่อฉลองครบรอบ 60 ปีของรถรุ่นนี้ โดยยึดแนวคิดเดิมคือการผสานระหว่างดีไซน์คลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อสร้างรถที่ทั้งสวยงามน่าขับและทันสมัยรถรุ่นใหม่นี้ถูกผลิตในจำนวนจำกัด เพื่อรักษาความพิเศษและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โดยใช้เทคโนโลยีและวัสดุขั้นสูงที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านสมรรถนะและความปลอดภัยยารอออกแบบภายนอกทรายของ Shelby Cobra 427 ปี 2025 ยังคงรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิมไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแบบโรดสเตอร์ เส้นสายโค้งมนที่ดูดุดันพร้อมช่องระบายอากาศด้านข้างที่เป็นเอกลักษณ์สอดูตัวถังใช้คาร์บอนไฟเบอร์ชนิดพิเศษทำให้น้ำหนักเบากว่ารุ่นเก่าแต่แข็งแกร่งและทนทานมากขึ้นไฟหน้าทรงกลมแบบเลดให้ความสว่างและความปลอดภัยในขณะยังคงความคลาสสิกไว้ได้ภายในห้องโดยสารภายนอกจะดูย้อนยุค แต่ภายในของ Cobra 427 ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ แต่ยังคงรักษาอารมณ์ของรถสปอร์ตดั้งเดิมไว้ เช่นพวงมาลัยทรงสามก้านเบาะหนังแท้เย็บด้วยมือ และแผงหน้าปัดแบบกลไกพร้อมกันนี้ยังมาพร้อมกับระบบนำทางผ่านดาวเทียม ระบบเสียงระดับพรีเมียมและการเชื่อมต่อผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน เครื่องยนต์และสมองรถหัวใจสำคัญของ Shelby Cobra 427 คอเครื่องยนต์ V8 ขนาด 7.0 ลิตรที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้กำลังสูงกว่า 650 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดหรืออัตโนมัติ 10 สปีดขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกคอ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายใน 3.5 วินาที ซึ่งเร็วกว่ารุ่นดั้งเดิมอย่างเห็นได้ชัด ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ช่วยให้การควบคุมรถในความเร็วสูงเป็นไปอย่างมั่นใจ และยังติดตั้งระบบเบรก Brembo ที่ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมความปลอดภัยและเทคโนโลยีแม้จะเป็นรถที่เน้นอารมณ์การขับขี่แบบดิบๆ Shelby Cobra รุ่นใหม่ก็ยังไม่ลืมเรื่องความปลอดภัย โดยมาพร้อมกับเบรก AB ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ถุงลมนิรภัยด้านหนกล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์รอบแคะบอบอช่วยออกตัวทางลาดชัดคอโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถสนุกกับการขับรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้นการผลิตจำนวนจอเฮลบี้อเมริกันจะผลิต Cobra 427 รุ่นปี 2025 เพียง 300 คันทั่วโลกเท่านั้น โดยลูกค้าสามารถเลือกปรับแต่งรายละเอียดได้เอง ไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกวัสดุภายในไปจนถึงระบบเกียร์และสมรรถนะพิเศษทำให้รถแต่ละคันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตาคาจำราคาของ Shelby Cobra 427 ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 250,000 ดอลลาร์ถึง 300,000 ดอลลาร์ หรือราว 8-10 ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้าในไทย ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถในระดับตำนานที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมด บทสรุป Shelby Cobra 427 ปี 2025 คือการคืนชีพของรถยนต์ในตำนานที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดนักสะสมและคนรักความเร็วเท่านั้น แต่ยังสามารถตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถสปอร์ตทรงพลังพร้อมเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันคือสัญลักษณ์ของความคลาสสิก ความแรงและความเป็นอเมริกันที่แท้จริงสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่มีเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครและเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ยานยนต์ Shelby Cobra 427 ปี 2025 คือตัวเลือกที่ควรค่าแก่การครอบครองอย่างแท้จริงหากคุณต้องการเวอร์ชั่นสำหรับ present หรือย่อให้กระชับลงกว่านี้ก็แจ้งได้เลยครับ